โรงเรียนบ้านเชียงรากน้อย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพระนครศรีอยุธยาเขตสอง ตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่ เก้า หมู่ สาม ตำบลเชียงรากน้อย อำเภอบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบหก คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาประกอบด้วย ผู้บริหารจำนวน หนึ่ง คน ข้าราชการครูจำนวน สิบเอ็ด คน ครูอัตราจ้างจำนวน สี่ คน นักการภารโรงจำนวน หนึ่ง คน วิสัยทัศน์โรงเรียน คุณธรรมนำวิชาการ ประสานความร่วมมือ ใช้สื่อเทคโนโลยี สู่วิถีความพอเพียง พัฒนาผู้เรียนสู่คุณลักษณะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เอกลักษณ์ของโรงเรียน โรงเรียนสะอาด บรรยากาศน่าเรียนรู้ อัตลักษณ์ของโรงเรียน ยิ้มง่าย ไหว้สวย แต่งกายสะอาด อาคารสถานที่ภายในโรงเรียนประกอบด้วย อาคารเรียนจำนวน สี่ หลัง โดมจำนวน สาม หลัง โรงอาหารจำนวน หนึ่ง หลัง สุขาเด็กจำนวน สอง หลัง สนามเด็กเล่น สนามฟุตบอล ห้องเรียนจำนวน แปด ห้องเรียน และห้องพิเศษที่ใช้ในการสนับสนุนการจัดการเรียนการสอน แปลงเกษตร โครงการโรงเรียนดีมีคุณภาพ กิจกรรมห้องเรียนสะอาด บรรยากาศการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านเชียงรากน้อย ได้มีการปรับปรุงห้องเรียน อาคารต่างๆ ภายในโรงเรียน ตามโครงการโรงเรียนดีมีคุณภาพ ก่อนการดำเนินงานตามโครงการ โรงเรียนบ้านเชียงรากน้อย ยังมีสภาพห้องเรียน ห้องพิเศษต่างๆ แหล่งเรียนรู้บริเวณต่างๆ ภายในโรงเรียน ยังไม่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียน บริเวณต่างๆของโรงเรียนยังมีความเสื่อมโทรม ชำรุด ซึ่งส่งผลต่อความปลอดภัยของนักเรียน คณะครู และผู้ปกครองที่มาใช้บริการ และเพื่อตอบสนองนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการในเรื่องของความปลอดภัย โรงเรียนบ้านเชียงรากน้อย จึงได้ดำเนินการและเข้าร่วมโครงการ โรงเรียนดีมีคุณภาพ กิจกรรมห้องเรียนสะอาดบรรยากาศการเรียนรู้ ตามนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาพระนครศรีอยุธยาเขตสอง โดยได้ดำเนินการดังนี้ หนึ่ง ประชุมวางแผนคณะทำงาน สอง ออกประเมินจุดเสี่ยงในห้องเรียน อาคารเรียน สนามเด็กเล่น และแหล่งเรียนรู้ต่างๆภายในโรงเรียน และดำเนินการสรุปจุดที่ต้องปรับปรุงและพัฒนาให้เป็นไปตามมาตรฐาน โครงการโรงเรียนดีมีคุณภาพ สาม จัดทำโครงการและขออนุมัติงบประมาณร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน สี่ สร้างเครือข่ายเพื่อระดมทรัพยากรในการพัฒนาตามโครงการ โดยมีเครือข่ายที่สำคัญดังนี้ หนึ่ง กองทุนพัฒนาไฟฟ้าปทุมธานีหนึ่ง สอง เครือข่ายหน่วยงานเอกชนบริษัทต่างๆ สาม ผู้ปกครองนักเรียน สี่ วัดเชียงรากน้อย ห้า วัดป่าอารยวังสาราม และ หก ผู้นำชุมชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ห้า ดำเนินการตามกิจกรรมที่ระบุไว้ในโครงการ หก รับการตรวจเยี่ยม ให้ข้อเสนอแนะ จากกลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพระนครศรีอยุธยาเขตสอง เจ็ด รับการประเมินตามเกณฑ์และมาตรฐาน โรงเรียนดีมีคุณภาพ กิจกรรมห้องเรียนสะอาดบรรยากาศวิชาการ จากผลการดำเนินงานตามโครงการ โรงเรียนดีมีคุณภาพ ส่งผลให้โรงเรียนบ้านเชียงรากน้อย เป็นโรงเรียนสะอาด ปลอดภัย น่าอยู่ มีการจัดการพื้นที่ในโรงเรียนให้มีความสะอาด เป็นระเบียบ และเอื้อต่อการเรียนรู้ พร้อมทั้งลดปัญหาด้านอุบัติเหตุ ด้านสุขภาพอนามัย และสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสม สร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ดี และสร้างความยั่งยืนให้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านเชียงรากน้อย ทั้งที่บ้านและโรงเรียน สอดคล้องกับนโยบาย เรียนดีมีความสุข โรงเรียนบ้านเชียงรากน้อย มีผลงานที่โดดเด่น และได้รับการยอมรับจากหน่วยงานต่างๆ จนส่งผลให้โรงเรียนบ้านเชียงรากน้อย มีผลงานเชิงประจักษ์ดังนี้ หนึ่ง โรงเรียนบ้านเชียงรากน้อย ผ่านการประเมินคุณภาพภายนอกรอบที่ห้า โดยสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน สอง โรงเรียนบ้านเชียงรากน้อย ได้รับรางวัล ยกระดับคุณภาพโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ สาม ดาว ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประจำเขตตรวจราชการที่หนึ่ง โรงเรียนบ้านเชียงรากน้อย ได้รับรางวัลยอดเยี่ยมอันดับที่หนึ่ง ระดับภาค ด้านการบริหารจัดการศึกษา การคัดเลือกรูปแบบหรือแนวทางการพัฒนานวัตกรรมการศึกษา ภายใต้โครงการ ไอ เอฟ ที อี จากสำนักงานศึกษาธิการภาคหนึ่ง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนบ้านเชียงรากน้อย ได้รับรางวัลยอดเยี่ยมอันดับที่หนึ่ง ระดับจังหวัด ด้านการบริหารจัดการศึกษา การคัดเลือกรูปแบบหรือแนวทางการพัฒนานวัตกรรมการศึกษา ภายใต้โครงการ ไอ เอฟ ที อี จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนบ้านเชียงรากน้อย ได้รับโล่รางวัล ระดับยอดเยี่ยม รางวัล ไอ คิว เอ Award สถานศึกษาที่มีระบบกลไกการจัดการคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษาเพื่อการประกันคุณภาพภายใน จาก สพฐ โรงเรียนบ้านเชียงรากน้อย ผ่านการรับรองและรับตราพระราชทาน บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ทั้งระดับประถมวัย และระดับประถมศึกษา จากสมเด็จพระเทพ และโรงเรียนบ้านเชียงรากน้อย ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ ให้เป็นสถานศึกษาดีเด่น เนื่องในวันครู ครั้งที่ หกสิบแปด ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพระนครศรีอยุธยาเขตสอง ผลงานนักเรียนในการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นักเรียนโรงเรียนบ้านเชียงรากน้อย ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง และเป็นตัวแทนของศูนย์พัฒนาคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษาอำเภอบางไทร เพื่อเป็นตัวแทนแข่งขันต่อในระดับสำนักงานเขตพื้นที่จำนวน หก รายการ จากรางวัลและผลงานที่โดดเด่น ทำให้โรงเรียนบ้านเชียงรากน้อย เป็นโรงเรียนดี มีคุณภาพ โรงเรียนสะอาด บรรยากาศน่าเรียนรู้ สร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ปกครอง ชุมชน จนทำให้โรงเรียนเป็นสถานศึกษาที่ได้รับการยอมรับจากหลายโรงเรียน ทำให้โรงเรียนเป็นสถานที่ศึกษาดูงาน และเผยแพร่ผลงานเพื่อเป็นประโยชน์แก่วงการศึกษา ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีโรงเรียนมาศึกษาดูงานจำนวน เจ็ด โรงเรียน ดังนี้ โรงเรียนบ้านโคกบุ สังกัดสปป.สุรินทร์เขตสาม โรงเรียนวัดคันหาม สังกัดสปป.พระนครศรีอยุธยาเขตหนึ่ง โรงเรียนวรดิตวิทยาประสูติ จังหวัดอ่างทอง โรงเรียนวัดน้ำเต้า สังกัดสปปพระนครศรีอยุธยาเขตสอง โรงเรียนวัดบ้านแค สังกัดสปปพระนครศรีอยุธยาเขตสอง โรงเรียนวัดตาลาเหนือ สังกัดสปปพระนครศรีอยุธยาเขตสอง และโรงเรียนบ้านบางกระสั้น สังกัดสปปพระนครศรีอยุธยาเขตสอง
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย